ค่ะดิฉันจีดีหฤทัยชัยเสนาค่ะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่นะคะวันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักสมกับสมาชิกพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะท่านทำงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิต แห่งประเทศไทยนะคะท่านได้ก้าวเข้าสู่ธุรกิจพอลีน่าเน็ตเวิร์กเพราะท่านประทับใจในสินค้านะคะท่านประทับใจสินค้านะคะรายการอยู่ในตรงนี้ค่ะรายการอะไรบ้างนะคะมาทำความรู้จักกับท่านเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอสุรชัยอินเจริญค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านนะคะก้าวเข้ามาธุรกิจพอลีน่าเน็ตเวิร์กนะคะเห็นว่าประทับใจในสินค้าใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ท่านมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
มีปัญหาเกี่ยวกับสายตานะครับ เพราะว่า ผมสายตาเนี่ยตาพร่ามัวมองไม่เห็นมองไม่ชัด นั่งอยู่ใกล้ๆกันก็มองไม่ชัดนะครับ
ค่ะ
ผมไปเอ็กซเรย์ ที่โรงพยาบาล หมอบอกว่าเส้นเลือดสมองตีบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว เพราะว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ ตาจึงจะมองไม่เห็นตาจะบอด แล้วขอโทษทีเท้าซ้ายผมนี่ก็ชาไม่มีความรู้สึก
ค่ะ
เท้าขวาสะโพกข้างขวานี่ก็เป็นกระดูกทับเส้น
ค่ะ
มันเป็นหลายๆอย่าง รวมกันอยู่ในตัวผม ตาผม หมอบอกว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอตาจึงมองไม่เห็น
ค่ะ
แต่พอ ผมก็ ไอ้ผลิตภัณฑ์ตรงไหนที่ว่าดีจะรักษาผมให้ตามองเห็นได้ ผมก็ซื้อมาทาน ซื้อมาทานแล้วปกติ ทานไปหลายๆอย่างมันก็ไม่หาย กับตาผมก็ยังมองไม่เห็นเหมือนเดิม จนกระทั่งวันหนึ่งผมไม่ได้เจอกับบุรุษท่านหนึ่ง เขาบอกว่า ผลิตภัณฑ์ของเขาดีมาก
ค่ะ
ผมก็เลยเปิดใจ ว่าลองอีกสักอย่างสิวะ
ที่
นะ
คุณหมอสุรชัยลองนี่มีสินค้ารายการไหนบ้างคะ
ก็มี เค ดี ครับ
อ่าพอลีน่าเคดีขวดนี้นะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะแล้ว
แล้วก็ไนติก้า
มีอะไรบ้างคะอ่าค่ะโอเมติก้านะคะตัวนี้นะคะ
ไนติก้า แล้วก็ จี แบ็ค ครับ
จี แบ็ก อ่า ค่ะ นี่นะคะ จี แบ็ก คือตัวนี้ แล้วก็เป็นแบบแคปซูลนะคะแคปซูลจะเป็นแบบนี้นะคะ จี แบ็ก ค่ะคุณหมอทานยังไงคะวิธีทาน
วิธีทานสามวันแรก
ค่ะ
ก็ให้ทานครึ่งฝานะครับ
ค่ะ
ครึ่งฝาบวกกับแคปซูลหนึ่งแคปซูล
ค่ะ
นะครับสามวันแรก ทีนี้ว่า อย่างน้ำเนี่ย เป็นสมุนไพรอย่างน้ำเนี่ย ผมตาผมก็มองไม่เห็น
ค่ะ
เราจะทานครึ่งฝาจะทานยังไง ผมก็เลยปริมาณเอา กะปริมาณเอาว่า
ค่ะ
ยกขวดดื่มเลย
ค่ะ
นะแต่แคปซูลเราก็กินตามปกติ
ค่ะแล้วคุณคุณหมอเนี่ยค่ะทานกี่วันคะรู้สึกว่าดีขึ้นเกี่ยวกับสายตา
ผมทานไปได้ห้าวัน สายตาผมก็มองเห็นชัดเจนแล้ว ห้าวันนะครับตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า ธันวาถึงวันที่สามสิบธันวา ตาผมมองเห็นแล้ว
ทานห้าวันรู้สึกว่าดีขึ้น
ทานห้าวันรู้สึกว่าดีขึ้นดีขึ้นมากเลย
นะคะ ค่ะ ให้คุณหมอนะคะฝากความประทับใจนะคะหลังจากว่าประทับใจสินค้าของโสมเกาหลีตังกุยจับแล้วนะคะว่าจะฝากความประทับใจเนี่ยค่ะจากผู้ที่มีปัญหาสุขภาพหลายๆนะคะปัญหาสุขภาพคุณหมอจะฝากนะคะข้อมูลตรงที่บอกว่าสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับ ฝากข้อมูลยังไง
ใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับผมขอแนะนำให้ว่าสมุนไพรของบริษัทโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ดีจริงๆครับ ผมได้ประสบการณ์จากตัวเองมาแล้ว ผมจึง อยากจะให้ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ หันมาลองรับประทานสมุนไพรของบริษัทโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่ดูนะครับ เราจะสดใส จากภายใน จากภายในสู่ภายนอกนะครับ ผมกล้าการันตีเพราะว่า ผมเอาตัวผมเองเป็นตัวอย่างให้ทุกท่านได้หันมารับประทานสมุนไพรเพื่อสุขภาพกันนะครับ
ค่ะนี่นะคะคืออีกหนึ่งประสบการณ์นะคะที่ท่านได้ทานสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับแล้วมีสุขภาพที่ดีขึ้นนะคะแข็งแรงจากภายในสดใสสู่ภายนอกด้วยต้นตำรับราชันแห่งสมุนไพรโสมเกาหลีตังกุยจับค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ